และคณะถัดไปนะครับที่ตามมาเป็นคณะ Green Lively
เดินไปเลยค่ะ
ปีนี้นะครับคอนเซ็ปต์ของ Green Lively มาในสวนสีเขียวแห่งโลกอนาคตสวนที่รวมสิ่งมีชีวิตหลากหลายพันธุ์บ่งบอกถึงอนาคตที่มีชีวิตชีวาสามารถอยู่ร่วมกันได้โดยไร้ซึ่งพรมแดน ไร้ซึ่งความแตกต่างทุกชีวิตดำเนินไปอย่างสงบสุขภายใต้ทุ่งหญ้าสีเขียวขจีที่ปกคลุมอยู่ทั่วโลกมีจะผ่านมากี่ศตวรรษก็ตามขบวนพาเหรดของคณะ Green Lively เป็นคณะของ Orange Sufficiency ในปีนี้มาในธีมโลกในปัจจุบันสู่โลกในอนาคตซึ่งโลกในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วจะเห็นได้ว่าสิ่งต่างๆรอบตัวมีการหมุนเวียนเปลี่ยนผ่านไปด้วยความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นว่าด้านนวัตกรรมหรือสื่อเทคโนโลยีต่างๆเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันเพื่อความรวดเร็วและความสะดวกสบายไม่ว่าจะเป็นการใช้สื่อโซเชียลมีเดียที่เข้ามามีบทบาทในสังคมเพื่อสร้างรายได้และการทำงานที่หลากหลายรวมไปถึงการนำเทคโนโลยีมาอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวันคณะ Orange Sufficiency จึงอยากจินตนาการโลกแห่งอนาคตจำลองไว้เพื่อสื่อให้เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกในอนาคตที่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดจะเป็นโลกของเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่จะมีหุ่นยนต์และโลกอวกาศที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานร่วมกับมนุษย์ทุกคนตามมาติดๆนะครับกับคณะสุดท้าย Yellow in Charity ปีนี้นะครับมาในธีมนะครับ Starlight นะครับหมายถึงแสงสว่างในตัวของตนเอง ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพุ่งชนเป้าหมาย เหมือนดังนกฟินิกซ์นะครับ มีที่มาว่าแสงแห่งจักรวาลอันสว่างล้นเหลือ จะนำพาคณะ Yellow Integrity ไปสู่ความสำเร็จนำมาซึ่งชัยชนะ เปรียบเสมือนดังนก